วันนี้ผมลองมาซื้อกล่องจุ่ม จะลองเปิดลุ้นดูนะครับวันนี้ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่หลักร้อยนะครับ
ให้ดูข้างกล่องว่ามันมีตัวว่ามันเป็นตัวอะไร
อ่า มีเป็นคล้ายๆต้นไม้แต่เป็นคนหลายๆแบบ
หันหน้ากล่องใหญ่ๆ
กล่องกล่องขาดแต่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
มาแล้วครับ โอ้นี่นี่นี่ เป็นบอนไซมนุษย์ สวยงาม โอเคครับ